พบ พบ
คุณบอยบอยอย่าเพิ่งไปครับ
พบ พบ
คุณบอย
พบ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  พบพบเป็นไงบ้างอะ พบ พบพบอย่าหลับนะพบ พบ
ฮัลโหลครับ มีผู้บาดเจ็บถูกยิงครับขอรถพยาบาลด่วนครับ
พบ พบพบ พบ
ครับครับ
พบพบอย่าหลับพบอย่าหลับนะพบอดทนไว้นะพบ พบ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 อย่าหลับพบอย่าหลับนะพบพบ พบ พบ พบพบพบ
พลอย ขอบใจนะ
พบพบไม่ต้องพูดนะพบพบอย่าหลับก็พอพบอย่าหลับพบพบอยู่กับฉันก่อนนะอยู่กับฉันก่อนรถพยาบาลกำลังมาแล้วพบพบอดทนนะพบพบพบ พบ พบ
เอ็งแน่ใจนะไม่ใช่แดง
นาย ฉันโทรนัดไอ้แดงมาคืนนี้ ให้ไปจัดการในภพที่บ้านมัน
เฮ้ย ไหนเอ็งลองโทรตามมันหน่อยดิ ไม่ใช่มันทำนอกเหนือคำสั่งฉัน แล้วยังยิงหน้าอำเภออีกอุกอาจชิบ
แต่ก็ว่าไปนะนาย ไม่ทันมีใครเห็นหน้ามือปืนนั่นเลย
แล้วไอ้มือปืนนั้นมันมาจากไหนวะ มีใครคิดจะเก็บไอ้พิภพมันอีก นอกจากฉันแล้ว มันยังมีศัตรูที่ไหนอีกวะไอ้สิน ไป
หยุด นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
BUGABOOINTER